ลง mod อย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องมีนี้ Plmod ผมก็จะมาสอนรายละเอียดเลย ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Plmod แล้วก็ให้ทุกคนกดอันแรกเลย กดตรงสีน้ำเงินนะ ให้ทุกคนดาวน์โหลด แต่ว่าผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมจะไม่โหลด กดตรงนี้นะครับ ผมมีแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วทุกคนก็ แล้วก็ให้ทุกคนก็เข้ามาใน Plmod เลย ถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้ว ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า mod for melon เพกะเพ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลด เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดเปิดกดเปิด แต่ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับ หนึ่งเลยลูกถ้าคนมีนะหนึ่งเลยนะผมขอปัดจอแบบ เกะกะมันเกะกะ ให้ทุกคนกดคำว่าใช้งาน เอา เดี๋ยวนะ ทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะนั่น เอา ตัวนั้นครับทุกคน ให้ทุกคนกดตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคน เลื่อนหามอดที่ทุกคนจะโหลด ปรากฏว่าผมจะเอานี้ จากนั้นเราผมจะปิดโฆษณาแป๊บ นะครับ แล้วก็ให้ทุกคน กด ดาวน์โหลด ตรงนี้ ดูนะ แล้วก็ให้ทุกคนถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วให้ทุกคนกด กด ใช้มอด ทุกคนจะเลือกไหนก็ได้นะครับ เปิดเกมเลยไหม เปิดในภายหลัง เปิดเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ ผมจะเปิดในภายหลังนะ จะ เปิดในภายหลัง เนี่ยครับ นี่ งั้นเดี๋ยวผมขอลบนี้แป๊บ ขอลบนี้แป๊บ อ่า นี่ เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวมันใช้มอดได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดู ไม่ตัดต่อเลยนะครับ ผมไม่ตัดต่อเลยนะครับ ผมไม่ได้ตัดต่ออะไร เลยนะครับ ยังไม่ได้ตัดต่อเลย ไม่ได้ตัดต่อ ถ้าขึ้นมาปั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่ามอดของเราโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมโหลด Skibidi Toilet นะ แต่แม่งมันบั๊กครับทุกคน รอให้มันก่อนนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จก่อน อ่า ทีนี้ทุกคน ให้ทุกคนเข้าไปดู เข้าเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ นี่มันก็จะใช้มอดได้จริงๆนะครับ รายละเอียดเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับรายละเอียด แต่ผมขอลบ ก่อน ออกมาใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แล้วผมก็ขอกราบ ขอตัวไป นั่งก่อนนะครับ อะไรวะ ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวคลิปมันยาว คลิปยาวเกิน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นะครับ คุณพี่ๆน้องๆ คุณปู่ย่าตายาย